ต้นแมงลักค่ะ พี่น้องค่ะ เราหว่านเอา แมงลักอะได้กิน กินปุ๋ย2 ปีเบิ่ง <laughs> มันใหญ่ได้เท่านี้ นี่นะคะ ผักสลัด ผักกาดหอม เมื่อแต่ละเวนเราเข้าสวนมาก็นี่แหละ ไปหารดน้ำผัก ถอนยงถอนหญ้าก็เก็บผักนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ เก็บราสเบอร์รี่ตอนประมาณ3 ทุ่มค่ะ หลังจากเรารดน้ำผักอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ ชอบแบบสุกงอมๆแดงๆแบบนี้ มันหวานดี แดงสะพรั่ง สวัสดีค่ะ มาเก็บราสเบอร์รี่กันค่ะ หลังจากรดน้ำผักเสร็จก็จะพาท่านผู้ชมเดินเก็บราสเบอร์รี่แล้วก็จะเมาท์มอยสู่ฟังนะคะ ปุ้ยอะต้องขยันค่ะพี่น้อง บ่ขยันบ่ได้หรอก เพราะว่าปุ้ยน่ะเป็นคนที่แบบว่าโคตรจะมีค่าเลยค่ะ <laughs> ปุ้ยมีค่าใช้จ่ายในเมืองไทยเยอะค่ะนะคะ ไหนจะค่าแพมเพิร์สของแม่ ค่าไปหาหมอ ค่ากินค่าอยู่ ค่าทุกค่านะคะ ไหนจะน้อง ไหนจะนุ่ง ไหนจะหลานค่ะ ลูกหลานหลายพี่น้อง ก็เลยต้องขยันเฮ็ดซุแนวแหละที่มันได้เงินค่ะ เฮาก็เฮ็ดซุแนวที่เฮาบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใดค่ะพี่น้อง เราก็ทำเท่าที่เราทำได้นะคะ โดยที่แบบว่าครอบครัวทางเนี้ยนะคะ ไม่เดือดร้อนนะคะ มันดกมากเลยค่ะท่านผู้ชม ว่าผ่านไปหลายปีเราก็ยังมีค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ยังบ่มีการเปลี่ยนแปลง ยังมีค่าเหมือนเดิมค่ะ มันบ่หมดง่ายดอก เพราะว่าเฮามีพี่น้อง มีครอบครัวอยู่ในเมืองไทยไง มันก็อยู่ที่ว่าเขาจะตั้งตัวได้ตอนไหนเนาะ แต่ว่า ยุงขบพี่น้อง <laughs> ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมาเนี่ย เราก็ยังต้องขยันสู้ๆต่อไปค่ะ เพราะว่าเราทิ้งครอบครัวทางบ้านบ่ได้เนาะ เฮาก็ฮู้นิสัยครอบครัวของเฮาเป็นแบบใดเนาะ ใช้ชีวิตแบบใด มันก็ต้องซอยจนกว่าลมหายใจนะคะ เฮาสิหมดแหละค่ะ ถ้าใครติดตามปุ้ยนะคะ ก็จะรู้อยู่แล้วว่าปุ้ยใช้ชีวิตอยู่นี่ ปุ้ยก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ แต่ว่าที่ต้องดิ้นรนเนี่ยก็เพื่อแบบว่าช่วยซัพพอร์ตนะคะ จุนเจือทางบ้าน เท่าที่เราจะช่วยได้นะคะ โดยที่ไม่ให้มีผลกระทบกับการใช้ชีวิตที่นี่นะคะ เราก็ให้เท่าที่เราช่วยได้ ให้เท่าที่จำเป็นค่ะ เดี๋ยวเราซูมไปทางโน้นดีกว่าเนาะ ดูเก็บได้ทุกวันนะคะ ฟังเสียงธรรมชาติค่ะท่านผู้ชม ถามว่าจะเก็บเอาไปทำอะไร ส่วนตัวก็ เนี่ยนะคะ วันนี้ ตอนที่เราเห็นมันออกแบบเยอะๆแบบนี้นะคะ เราจะเก็บเอาไปทำการแช่แข็งไว้ แล้วเวลาที่เราจะทำแบบพวก ชีสเค้กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่อยเอามาทำเป็นน้ำราด เพราะว่าของแช่แข็งเขาก็มีราคานะคะ ปุ้ยไปดูในห้าง โอ้โห 500 กรัม ก็เกือบ 10 ยูโรนะคะ แล้วแต่ยี่ห้ออีกต่างหาก อันนี้ของเราแบบว่าเราเก็บสดๆแช่เองนะคะ ชอบกินแยมนะคะ ก็ทำเป็นแยมได้ แต่อย่างว่าบ้านปุ้ย ไม่มีเด็กนะคะที่นี่ แต่ว่าถ้าที่เมืองไทยนี้หลานๆชอบทานแยมกันกับขนมปังนะคะ แต่ก็ไม่แน่เราอาจจะทำ <laughs> เพราะว่า เราจะกลับเมืองไทยใช่ไหมล่ะ อาจจะทำเอาไปให้หลานกินนะคะ แบบว่าสดๆจากป่าเฮ็ดเองพุ่นแด อุ้ยถ้าพูดถึงแบบว่าถ้าเราไปทำงานประจำอะไรเงี้ย สำหรับปุ้ยอะ งานมีเยอะแยะเลยค่ะ สามารถนะคะ ไปทำได้นะคะ แต่พอแบบเรามีครอบครัวอะไรเงี้ย คือเขาแบบดูแลเราทุกอย่าง เขาไม่ให้เราไปทำมันก็เป็นเรื่องยากค่ะ เพราะเราก็ต้องเอาครอบครัวที่เราใช้ชีวิตนะคะ เป็นหลักอยู่แล้ว เพราะเราใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะคะ ก็ใครใช้ชีวิตแบบใหม่ก็อย่าลืมเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าทุกคนสบายดีกันไหมนะคะ ช่วงนี้ FC ก็จะเห็นคลิปปุ้ยบ่อยแน่แหละพี่น้องเลยจ้าเพราะว่าปุ้ยเริ่มมาเฮ็ดคลิปค่ะ หลังจากที่ ไม่อยากทำ <laughs> ไม่ใช่ไม่อยากทำหรอก คือจะทำทีไรก็รู้ๆกันอยู่เนาะ ทางนี้เขาไม่อยากให้ทำอะไรอ่ะ แล้วมันก็จะมีปัญหาโดยตลอด นี่ขนาดว่าไปซื้อที่ดินที่ใหม่นะคะ เนี่ยคิดว่าปัญหาจะเกิดอีกแล้วนะคะ เราก็อุตส่าห์ไปทำคลิปทำโน่นนี่นั่นเนาะ คือแบบ อยู่เนี่ยนะ มันก็ไม่ต่างจาก <laughs> ชนบทบ้านเราที่แบบว่า พูดนั่นพูดนี่ไงนะคะ ทั้งๆที่เราก็ ถ่ายแต่เรานะเราแบบไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครนะคะ เวลาเขาเห็นคลิปเรานะคะนู่นนี่นั่นไง มันตอนช่วงแรกๆอ่ะที่สามปีแรกที่ปุ้ยทำอ่ะ แล้วก็เกิดปัญหา ไม่ให้รีวิวของกินนั่นนี่นะคะทีนี้เราก็เลยแบบว่ารีวิวตัวของเราแล้วทีเนี้ย ยามเฮ็ดที่ทางใดก็มีปากเสียงตลอดเฮาก็เลยบ่ค่อยอยากเฮ็ดไงคะ แต่ตอนนี้ก็คือแบบว่าปุ้ยสิเฮ็ดนะคะ <laughs> เพราะว่า แม่เราก็รักษาไม่หายสักทีเนาะ มีแต่จะเป็นนั่นเป็นนี่ไปเรื่อยอ่ะ เราก็เลยต้องมาขยัน หารายได้เสริม แล้วไหนจะหลานจะเริ่มโตไปเรื่อยๆมันมีแต่ใช้ตังค์ไงทุกคนค่ะ แล้วก็รู้ๆกันอยู่เนาะค่าแรงที่เมืองไทยบ้านเราอะ ทำอยู่งานน่ะ มันก็จะไม่พอถ้าใครมีแบบว่าลูกเต้าเยอะขนาดมีลูกคนเดียวยังเลี้ยงยากถูกไหมยิ่งน้องนี่มีลูกหลายคนน่ะ ค่าใช้จ่ายมันก็ต้องเยอะ มันก็เหมือนนับหนึ่งใหม่นะตอนเนี้ยมาเริ่มทำคลิปตอนเนี้ย จากที่เคย <laughs> ยอดวิวปล่อยไปไม่ต่ำกว่าหมื่นต่ำกว่าแสน เดี๋ยวนี้ยอดวิวหลักร้อย <laughs> กว่าจะได้ยอดวิวหลักพัน เราก็ไม่ท้อหรอกเพราะว่าตั้งแต่เราเริ่มทำตั้งแต่ที่แรก ตั้งแต่ไม่มีคนติดตามเรายัง ทำคลิปผ่านมาได้ แล้วตอนนี้เราก็เก็บเสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะได้เกือบเต็มตะกร้านี้เลยนะคะได้เยอะมากนะคะ ก็นี่แหละวันนี้ก็พาท่านผู้ชมนะคะเก็บราสเบอร์รี่ไปเมาส์มอยกันไปค่ะตอนที่เราเริ่มตั้งแต่ทีแรกเนาะเราไม่มีคนติดตามเราก็ยังสู้จนผ่านสร้างรายได้มาได้นะคะตอนนี้นะคะถ้าจะเริ่มนับหนึ่งใหม่อีกครั้งนะคะ มันก็ยังดีกว่าครั้งแรกเพราะว่าตอนนี้มันก็ผ่านกฎทุกกฎแล้วนะคะมันแค่เริ่มมาปั้น <laughs> ยอดวิวใหม่เท่านั้นเองนะคะ ก็ดีใจนะคะที่นะคะ FC พ่อแม่พี่น้องนะคะที่กดติดตามให้นะคะให้กำลังใจกันมาตั้งแต่นู้นตั้งแต่แรกๆก็ยังอยู่ <laughs> หนาแน่นกันอยู่นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะนะคะมื้อนี้ปุ้ยก็จะลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเด้อค่ะ มันจะ4 ทุ่มแล้วไปฮอดบ้านนี้4 ทุ่มพอดีค่ะ เดี๋ยวจะลืมต้นผักชี